เมื่อไหร่จะหมดโควิดเนี่ย อยู่ๆกันปะ ในคุกกี้ ทำเองขายเองครับ ไม่โกงไม่โกง บรรยากาศร้านไม่ได้พาเดินดูร้านนาน ไอ้ที่เราเห็นแดงๆนั่นคือถ้ามีข้าวก็จะเฟี้ยวมากอะ รอข้าวกับรอโควิด เนี่ยมันก็จะเขียวๆหมดเลย อันนี้ลองเอาเปมาผูกก็จะสวยหน่อยพอผูกเปปั๊บฝนทำท่าจะตกซะงั้น น่าจะต้องเก็บ แต่ถ้ามีข้าวก็จะสวย ไอ้ที่เราเห็นนั่นคือถ้าเป็นสีเขียวหมดก็จะเฟี้ยวมากอะเพราะว่า ก็ถือว่าแปลงใหญ่อยู่นะ นู่นรอบไปนู่นเลย ฝั่งนี้ก็รอบไปนี่เลย นี่ผูกใต้ต้นมะพร้าวเลย มีรังนกกระจาบทำรังให้ดูข้างบน อันนี้อันนี้เดี๋ยวก็หล่นละ นี่มีชุดอีกชุดหนึ่งข้างบน แล้วก็รอ รอให้เขาเขียวๆหน่อย มุมนี้ก็น่ารัก อันนี้สะระแหน่ ชูยอดหมดครับ โอเคถือว่า นี่เดี๋ยวเราก็จะทาสีตรงนี้ให้สวยๆหน่อย แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะวางไว้โชว์ในร้านนี่แหละ พอต้องใช้ใส่เครื่องดื่มเราก็เด็ดเอา เข้าท่าวางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้รับแสงง่ายหน่อย โอเคครับ ยังเปิดอยู่นะซื้อกลับบ้าน